สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมแบงค์กับช่อง Bankza Channel ปิ้งหัวใจไปนะครับผมถ้าคุณสังเกตดีมันจะมีอะไรบางอย่างอยู่ในมือของผม นั่นก็คือน้ำหอมขนาดทดลองครับผมช่วงนี้มีน้ำหอมขนาดทดลองมาให้ทดลองกันหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับผมซึ่งตัวนี้ผมได้มาจากช็อปของ Dolce Gabbana ที่อุดรธานีนะครับที่เซ็นทรัลนะครับผมซึ่งตอนนั้นอ่ะผมไปช็อปกับน้องคนหนึ่งแล้วก็ได้หลอดแบ่งตัวนี้มานี่ชื่อว่า Dolce Gabbana The One Gold ครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนนะว่าในเว็บ Fragrantica เขาตั้งชื่อไว้อย่างนี้หรือเปล่าบางทีแบบขวดไม่เขียนงงๆนะครับผมใช่แล้ว The One Gold for Men Dolce Gabbana นะครับตัวนี้เป็นน้ำหอมสำหรับผู้ชายและออกมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมเป็นน้ำหอมตัวใหม่ที่ออกมาปีนี้เลยนะครับผมซึ่งผมต้องบอกว่าผมเคยมีความทรงจำที่ไม่ค่อยดีนักสำหรับ Dolce Gabbana นั่นก็คือน้ำหอมที่ชื่อว่าอะไรนะไอ้คิงอะไรสักอย่างหนึ่งครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูปิ้งนะครับผมเนี่ยตัวเนี้ยผมเคยรีวิวไปแล้วผมก็ไม่ชอบมันแต่ผมจะบอกว่าผมได้ลองกลับมาใช้มันดูอีกครั้งหลังจากที่แบบรู้จักน้ำหอมมากขึ้นเออมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมีสักคลิปหนึ่งสนใจไหมครับถ้าผมจะทำคลิปที่แบบว่าน้ำหอมที่เคยไม่ชอบเวลาผ่านไปแล้วจะเป็นประมาณไหนอะไรประมาณนี้เดี๋ยวไปคิดชื่อแต่ว่าคอนเซ็ปต์ก็คือแบบว่าเดี๋ยวจะเอาน้ำหอมที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบตอนผมรีวิวอะมาใช้อีกทีหนึ่งครับว่ามันเป็นยังไงคุณสนใจไหมถ้าคุณสนใจเม้นบอกกันนะครับผมผมจะได้ทำคลิปนั้นนะครับโอเคสำหรับ Dolce Gabbana นะครับผม The One Gold for Men นะครับผมเรามารับรู้โน้ตของเขาก่อนครับ Top note จะเป็นกลิ่นของ Blood Orange Ginger ก็คือขิงนะครับแล้วก็ Sicilian Bergamot ครับ Middle note จะเป็นกลิ่นของ Clary Sage นะครับ Cardamom Geranium ส่วน Base note จะเป็นกลิ่นของ Patchouli Amberwood แล้วก็ Haitian Vetiver นะครับผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะเออก็คือ ตอนแรกเนี่ยเขาจะเปิดมาด้วยความสดใสมีความเผ็ดของขิงนิดๆมีความซ่าๆนะครับผมแล้วก็มีความเบอร์กามอตที่มีความเท่กัวขึ้นมาส่วน middle note เนี่ยจะเริ่มมีความเป็น cardamom มีความเป็นสมุนไพรขึ้นมาหน่อยแล้วก็มีความเป็นแบบผมมีความรู้สึกว่า clary sage จะมีความหวานหวานมีความแบบควันๆนิดนึงสำหรับผมนะครับผมส่วนเจเรเนียมเนี่ยเขาก็จะมีกลิ่นของเขาโดยเฉพาะอยู่แล้วส่วน base note นะครับจะเป็นกลิ่นของยางไม้แล้วก็จะมีกลิ่นของความเป็นแบบว่าเป็นไม้ไม้นิดนึงนะครับผมเอาโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองกันที่ข้อมือด้านซ้ายของผมกันเลยครับหนึ่ง สอง สามชึบ โอ้สเปรย์ดีเหมือนกันนะขนาดเป็นแบบทดลอง คือจะบอกว่าลองไม่ได้นะคือผมใช้มาแล้วแล้วผมจะเล่าความรู้สึกให้คุณฟังนะครับผม กลิ่นเปิดมาในตอนแรกนะครับผมคุณจะได้กลิ่นกลิ่นหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าเป็นน้ำหอมของผู้ชายเป็นน้ำหอมที่คุณแบบว่าถ้าคุณไปลองน้ำหอมผู้ชายคุณจะได้รับกลิ่นประมาณนี้มานะครับผมกลิ่นเขาจะมีความเบอร์กามอตที่มีความเท่มากๆเป็นความดุดันที่ค่อนข้างที่จะแบบเออมีความชัดเจนอะว่าเป็นน้ำหอมผู้ชายครับผมจะไม่มีความเป็นน้ำหอมผู้หญิงในน้ำหอมตัวนี้เลยในช่วงเปิดตัวนะครับผม ความสดชื่นของ blood orange จากที่ผมได้สัมผัสดูนะครับผมกลิ่นส้มที่เป็น orange เฉยๆหรือ orange blossom อะไรเงี้ยกลิ่นมันจะมีความเป็นส้มใสๆแต่ถ้าเป็น blood orange ครับเขาจะมีความส้มที่มีความแบบหนักแน่นขึ้นมาเป็นส้มที่มีความแน่นเป็นส้มที่แบบเนื้อแน่นๆนะครับเป็นส้มที่ไม่ได้ความสดใสแบบไม่ได้ความสดใสแบบน่ารักอ่ะเป็นความสดใสที่แบบว่าเคร่งขรึมนิดนึงมีเสน่ห์ขึ้นมาหน่อยครับผมซึ่งน้ำหอมตัวนี้ตอนเปิดตัวให้ความรู้สึกแบบนั้นเลย และในส่วนของ ginger นะครับที่เป็นส่วนของขิงอ่ะผมรู้สึกว่าตอนแรกอ่ะของน้ำหอมตัวนี้ค่อนข้างที่จะมาในรูปแบบที่แบบว่า เป็นขิงที่ชัดเจนมากๆคือส่วนมากน้ำหอมบางตัวที่มีกลิ่นของ ginger ครับผมเขาค่อนข้างที่จะแบบค่อยๆเปิดเผยตัวตนค่อยๆเปิดความซ่าออกมา คือฉีดมาแต่ top note อ่ะคุณจะรู้สึกถึงความซาบซ่ารู้สึกถึงความเผ็ดร้อนรู้สึกถึงความสดชื่นแบบเต็มเหนียว แบบแต่ความสดชื่นเนี่ยมันไม่ใช่ความสดใสเข้าใจไหมเป็นความสดชื่นอะเป็นความสดชื่นแบบส้มๆอ่ะแต่เป็นส้มที่ความหนักแน่นครับแล้วก็มีความเบอร์กามอตเท่ๆกลัวขึ้นมาเพราะฉะนั้นน้ำหอมตัวนี้ในช่วงแรกนะครับผมจะเหมาะสำหรับผู้ชายที่แบบว่าใส่ชุดสีดำหรือใส่ชุดหนังก็ยังได้นะแต่ว่า ผมส่วนตัวนะผมมองว่าเหมาะสำหรับคนที่ใส่เสื้อแบบแนวนี้ครับใส่เสื้อยีนอย่างเงี้ยนะครับอืมนี่คือ top note ของเขานะครับผมแต่หลังจากที่เขาได้อยู่บนผิวเราไปสักระยะหนึ่งนั่นก็คือก้าวเข้าสู่ middle note ครับเขาจะเป็นประมาณนี้
What?
เย้ นี่นะครับคุงช่างมันนะ <laughs> ก็คือแบบ เขาเปิดเผยตัวตนทุกคน <laughs> เล่นใหญ่ปะคือเขาเปิดเผยตัวตนเว้ยแล้วเขาก็จะกลายเป็นผู้ชายที่มีความ สำอางมากขึ้นมีความแบบ เซ็กซี่มากขึ้นแต่ความเซ็กซี่ของเขาเนี่ยคือมันเป็นความเซ็กซี่ที่มีความน่ารักแล้วก็ยั่วยวนอยู่ในตัวครับผม กลิ่นที่ตรงนี้นะครับผมข้อพับแขนของผมอ่ะจะเป็นเริ่มเป็นกลิ่นกลางแล้วก็เริ่มเป็นกลิ่นท้ายของเขาด้วยซ้ำนะครับ ส่วนตัวผมความรู้สึกว่ามันมีความเป็น clary sage ครับแล้วมันก็มีความ cardamom แล้วก็เจเรเนียมจริงๆ แล้วผมรู้สึกว่ากลิ่นกลางๆของเขามันจะมีความหวานมากขึ้นมีความเซ็กซี่มากขึ้นจากความดุดันในตอนแรกมันจะมีความนอบน้อมมันมีความนุ่มนวลลงอ่ะคุณมันเป็นน้ำหอมที่แบบว่าตอนแรกเปิดมาแบบผู้ชายเท่ๆมีความก้าวร้าวเล็กๆมีความเผ็ดซ่าแต่พออยู่กับเขาไปนานๆแล้วมีความแบบเฮ้ยคุณก็มีมุมหวานเหมือนกันนี่หว่ามันก็มีมุมแบบผู้ชายน่ารักเหมือนกันนี่หว่าในความดิบเถื่อนในความแบบพูดจาแบบไม่มีหางเสียงในบางทีของเขาอ่ะกลับกลายเป็นคนที่แบบว่าเออมันก็น่ารักดีมันก็มีเสน่ห์ดีหรือเราไปหลงรักเขาก็ไม่รู้นะครับผมนี่คือช่วงกลางๆของเขาแล้วในความเป็นเจเรเนียมที่มากับกลิ่นของ
Uh-oh.
clary sage แล้วก็ cardamom เนี่ยตรงกลางอ่ะผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรกับเคมีบนร่างกายของผมแล้วด้วยความที่ base มันมี patchouli ผมบอกหลายครั้งแล้วครับว่า patchouli อ่ะพอมันไปตีกับกลิ่นบางกลิ่นนะด้วยความที่มันเป็นกลิ่นใสๆถึงมันจะอยู่ที่ base ก็ตามอ่ะมันจะทำให้กลิ่นมีความเปลี่ยนแปลงไปซึ่งในช่วงกลางๆของน้ำหอมตัวนี้ผมดันรู้สึกถึงมีความแบบ คุณเข้าใจไหมว่าเป็นน้ำหอมผู้ชายที่ดันแบบว่า หยอดน้ำผึ้งลงไปเออประมาณนั้นเป็นอารมณ์แบบผู้ชายที่อาบน้ำด้วยเครื่องประทินผิวที่เป็นแบบสำหรับผู้ชาย for men น่ะแต่เขาดันแบบเหลือบไปเห็น ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงที่มีกลิ่นของน้ำผึ้งอ่ะแล้วเขาก็จะแบบว่าอ่ะลองดูแล้วกันมาผสมกันอย่างเงี้ยแล้วมันก็ได้กลิ่นกลางที่เป็นน้ำหอมตัวนี้ครับก็คือตอนแรกมีความเท่มีความแซ่บมีความดุดันนะครับผมพอถึงช่วงกลางมีความหวานมากขึ้นผมรู้สึกถึงความแบบเป็นกลิ่นไอน้ำผึ้งบางๆมาเจือกับกลิ่นที่มีความเท่ครับผม ทำให้น้ำหอมตัวนี้มีความรู้สึกแบบว่ามีความเท่นะแต่ก็มีความแบบใสๆมีความหวานมีความจิตใจดีอยู่ในน้ำหอมตัวนี้ด้วยและมีกลิ่นที่มีความรู้สึกว่าเป็นคนที่อาบน้ำเสร็จใหม่ครับผมอาจจะไม่ใช่กลิ่นที่แบบออกไปแนวแบบว่า ไม่ใช่กลิ่นที่เหมือนกับแบบเขาเรียกว่าอะไรนะครับผมสิ่งที่ทำให้เย็นก็คือแป้งเย็นอ่ะไม่ใช่ไม่ถึงขั้นแป้งเย็นแต่ว่า ทำให้รู้สึกถึงความเย็นๆแต่เป็นความเย็นที่แบบว่าเซ็กซี่เล็กๆประมาณนี้ครับผมอาบน้ำเสร็จใหม่เป็นผู้ชายประมาณนี้เลยเป็นลุคที่มีความสะอาดมีความหรูหรามากครับเพราะซึ่งก็เหมาะกับขวดของเขานะครับผมและสุดท้ายนะครับน้ำหอมตัวนี้เขาจะจบลงด้วยการเป็นเหมือนกับว่ากลิ่นไม้ๆครับผมซึ่งมันก็มีกลิ่นของไม้อยู่ในนี้ด้วยแต่กลิ่น amberwood ที่เป็นยางไม้ถามว่าได้กลิ่นไหมบนเคมีบนร่างกายของผมได้กลิ่นตั้งแต่ช่วงกลางๆนั่นแหละครับแต่ช่วงหลังๆอ่ะมันจะเริ่มเป็นกลิ่นไม้นวลๆนะครับผมติดบนผิวเราครับผมซึ่งกลิ่นไม้เนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกเหมือนคำเป็นแป้งเล็กๆแต่เป็นแป้งที่ไม่ได้แบบว่าไม่ได้เป็นแป้งจ๋าเป็นกลิ่นที่ยังคงเป็นไม้อยู่อ่ะประมาณนี้ครับสำหรับน้ำหอมตัวนี้น้ำหอมตัวนี้เหมาะกับใครผมว่าผมฉีดอีกทีนึงครับเพราะว่าผมจะออกไปข้างนอกด้วยน้ำหอมตัวนี้นะครับ อุ้ยฉีดผิดด้านอุ้ยเสียดายอ่ะ <laughs> เป็นบ้าฉีดทำไมวะคือแบบว่ามันเล็งยากทุกคน คือเป็นน้ำหอมที่ผมรู้สึกว่าเหมาะสำหรับผู้ชายตั้งแต่วัยมัธยมปลายเป็นต้นไปครับหนุ่มน้อยที่ชอบออกกำลังกายหนุ่มน้อยที่มีความแบบเจ้าเสน่ห์นิดนึงจะไปจีบสาวตอนเลิกเรียนเงี้ยสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้ คนวัยทำงานนะครับผมสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้อย่างแน่นอน absolutely ก็คือแบบว่า มันเป็นกลิ่นที่ถ้าฉีดในที่ทำงานอ่ะคุณจะเป็นผู้ชายที่แบบว่ามีเสน่ห์อ่ะผู้หญิงก็จะชอบคุณหรือผู้ชายด้วยกันก็น่าจะมาถามคุณด้วยซ้ำว่าเฮ้ยมึงใช้น้ำหอมอะไรคือแบบว่า มันมีเสน่ห์ครับเป็นน้ำหอมที่ดีมากๆตัวหนึ่งถามผมนะสำหรับผมอะกลิ่นออกมามันคล้ายๆกับตัวไหนส่วนตัว มันไม่ได้ไปในเชิง Bleu de Chanel แต่ก็ไม่ได้ไปในเชิง Dior Sauvage คือเวลาที่ผมพูดถึงน้ำหอมผู้ชายทำไมต้องเอาสองตัวนี้มาพูดด้วยเพราะว่ามันเป็นกลิ่นผู้ชายที่โด่งดังมากๆนะครับผม แต่ตัวเนี้ยมันอาจจะไปในแนวแบบ Bleu de Chanel เล็กๆในช่วงต้นๆแต่พอถึงแบบ แป๊บเดียวอ่ะเขาจะมีเสน่ห์เขามีความหวานของเขาซึ่งผมรู้สึกว่า ผมชอบตัวนี้ <laughs> มากกว่าเหล่านั้นนะครับผมเออ คือหอมแล้วก็ดีมากๆอ่ะ แต่กลิ่น cardamom อ่ะ เริ่มชัดเจนขึ้นเหมือนกันนะ <laughs> คือฉีดไปฉีดมาน้ำหอมครับบางทีเราฉีดไปคนละอุณหภูมิอ่ะมันก็จะมีความต่างกันอยู่ซึ่งตอนนี้ผมฉีดไปเมื่อกี้ด้วยอากาศที่เย็นจัดขึ้นมาหน่อยอ่ะผมรู้สึกถึงกลิ่น cardamom ของเขาอ่ะตีขึ้นมาครับ เออมีความเป็นเครื่องเทศค่อนข้างที่จะชัดเจน แต่เป็นเครื่องเทศที่เรารับได้เป็นเครื่องเทศที่มีเสน่ห์แล้วก็แบบเซ็กซี่มากๆครับผมอ่ะน้ำหอมตัวนี้คุณใช้ไปเดทได้ไหมได้อย่างแน่นอน แล้วคุณสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ไปผับได้ครับ ผมรู้สึกว่าน้ำหอมตัวนี้ไปสู้กับกลิ่นอื่นในผับอ่ะได้แล้วคุณจะมีความแปลกใหม่มีความเก๋แต่อาจจะความเก๋อาจจะไม่ได้เก๋เหมือนกับ Moschino Toy Boy นะตอนนั้นเป็นกลิ่นที่ฉีกไปเลยหรือถ้าคุณอยากจะให้คุณมีความหวานๆอ่ะตัวนี้อาจจะไม่ได้หวานเท่าแบบว่า Yves Saint Laurent Y E D P E D T เงี้ยไปไม่ถึงขั้นนั้น หรือ มันไปไม่ถึง Le Parfum ด้วยซ้ำมันไม่ได้หวานขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า คือพูดยังไงดีมันก็หวานอยู่แต่มันมีความเป็นเครื่องเทศเออผมรู้สึกถึงความเป็นเครื่องเทศจัดมากตอนนี้หลังจากที่แบบว่าฉีดย้ำๆสเปรย์เมื่อกี้ผมฉีดย้ำสเปรย์ใช่ไหมครับผมนั่นแหละ หอมครับกลิ่นดีผมแนะนำน้ำหอมตัวนี้ แต่ถึงกระไรก็ตามทีน้ำหอมตัวนี้เหมาะกับไปการออกกำลังกายไหมผมว่ารอให้ถึงกลิ่นกลางก่อนนะครับเพราะว่าถ้าคุณไปใช้ออกกำลังกายแต่กลิ่นแรกๆอ่ะกลิ่นที่มันมีความเป็นเครื่องเทศจนเกินไปอ่ะมันอาจจะไปตีกับกลิ่นของเหงื่อของเราได้ ซึ่งถ้าเป็นคนที่ไม่มีกลิ่นตัว ผมว่ากลิ่นนี้ได้ครับฉีดแบบออกกำลังกายแต่แต่ถ้าคุณมีกลิ่นตัว มันอาจจะทำให้คุณมีความ สาบๆนิดนึงในความรู้สึกของผมนะอ้ออีกอย่างนึงสำหรับน้ำหอมกลิ่นนี้ ผมมีความรู้สึกว่าถ้าคุณเป็นหนุ่มที่ เอ่อสูบบุหรี่อ่ะเออมีกลิ่นบุหรี่ติดกาย เป็นคนที่ฉูสูบอะไรอย่างเงี้ยแนวเนี้ย ผมว่าเวลาไปตีกันกับกลิ่นบุหรี่ของคุณนะน้ำหอมกลิ่นนี้จะมีเสน่ห์ขึ้นมาเสริมลุคให้คุณเป็น bad boy แต่เป็น bad boy ที่มีความแบบสุภาพอยู่ในตัวมีความเป็นป๋าแบบว่าเป็นคนมีตังค์นิดนึงอะครับผมผมค่อนข้างที่จะชอบน้ำหอมตัวนี้นะครับผมแล้วก็แนะนำสำหรับหนุ่มๆหลายๆคนนะครับไปลองกันที่เคาน์เตอร์นะครับผมผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนลืมบอกไปนะครับสำหรับการกระจายตัวและความติดทนลืมไม่ได้ไงเรื่องนี้ก็คือ การกระจายตัวของน้ำหอมตัวนี้นะครับผมในช่วงแรกๆอ่ะจะกระจายตัวเป็นมวลรอบตัวเราจะต้องได้กลิ่นครับแล้วพอมันเข้าสู่โน้ตกลางๆอ่ะก็จะอยู่ประมาณหนึ่ง สองแล้วนะครับผมต้องเข้ามาใกล้ถึงจะได้กลิ่นเรานะครับผมแล้วความติดทนผมมีความรู้สึกว่าติดทนในระดับ ในระดับหนึ่งครับประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับสำหรับน้ำหอมของ Dolce Gabbana ส่วนตัวผมรู้สึกว่าน้ำหอมของ Dolce อ่ะ กลิ่นติดไม่ค่อยทนนะครับยิ่งตระกูล The One อ่ะไม่ไม่ค่อยทนเท่าไหร่บนตัวผมแล้วก็ผมรู้สึกว่าหลายๆคนก็รู้สึกอย่างนี้นะครับผมโอเคครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพราะว่า ช่วงนี้มันไม่ค่อยเตือนนะครับผมถ้าไม่กดกระดิ่งเราอาจจะไม่ได้เจอกันก็ได้นะวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย